สวัสดีค่ะ เราเข้าไปชมบ้านตัวอย่างกันนะคะ เปิดขายแล้วค่ะ หลังนี้นะคะ เพียงคุณมีรายได้ สองหมื่น บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้แล้ว ถ้าใครนะคะที่สนใจและอยากผ่อนนะคะ บ้านหลังนี้ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไง ต้องเดินเรื่องยังไง ยื่นกู้ยังไง มาปรึกษาได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ สอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ ทุกอย่างที่คุณเห็นคุณจะได้ไปพร้อมกับตัวบ้านค่ะ เคาน์เตอร์สวยมาก พิงอยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้คุณไม่ต้องตกแต่งหรือเพิ่มเติมอะไรเลย เพราะเราอะตกแต่งให้พร้อมอยู่แล้วค่ะ คุณมีเพียงแค่เสื้อผ้าเข้ามา ก็อยู่ได้แบบสบายๆค่ะ ติดแอร์ทั้งหลังนะคะ เดินทางง่ายมากค่ะ ติดถนนคลองหกเลยค่ะ ไม่ต้องเข้าซอยไหนแล้ว สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนะคะ